งูเข้าบ้านเราใช่ไหมมียาเห็นไหม
อะไรสิริ
มียาเห็นนาราสิริใช่ไหมคะ หรอ
มันอาจจะเข้าบ้านเราไปแล้วนะ
หรออ้าว แล้วเขาตัวยาวไหมมียาเห็นไหมคะ
ตัวยาวบุ้มบุ้มบุ้ม
หรอ
กลายมาถึงทีวีเราเลย
หรอแล้วบ้านเราบ้านเลขที่เท่าไหร่
มันเป็นจระเข้ตัวยาวเลย
หรอ
ยาวไปถึงตรงนั้น
แล้วหวยออกอะไรบอกแม่หน่อย
เหมือนปลาฉลามเลย
แล้วหวยออกอะไรบอกแม่หน่อย คิดสิ เลขอะไรดี มียาบอกแม่เลขอะไรนะ
1/42
1/42เลขอะไรคะ
1/42
1/42อ๋อ ตัวใหญ่ใช่ไหม แล้วกลัวไหม กลัวไหมคะ
กลัว
หรอกลัว